ครับสวัสดีครับพี่ๆ Family ครับสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านสวัสดี FC เพจ tankpolice ด้วยครับ นี่ครับวันนี้ผมจะมา เปรียบเทียบขนาดไซส์และรายละเอียดของตัวหม้อสนามนะครับทรงเยอรมัน และทรงทบ รายละเอียดมีอะไรบ้างครับเดี๋ยวไปดูครับ มาดูเลยกล้องมาใกล้ๆครับ เอาที่ทรงเยอรมันก่อนนะครับมาเข้ามา นี่ครับ ทรงเยอรมันทรงทบนะครับ หนึ่งขนาดก็จะต่างกันนะครับ ตัวนี้ได้ความอ้วนนะครับดูด้านข้างนะครับ เห็นไหม กล้องเห็นไหม โอเคครับ ส่วนสูงก็ต่างกันนะครับ นี่ครับ รายละเอียด ด้านข้างด้านหน้า หู นี่นะครับ เปรียบเทียบเห็นเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยนะครับ ฝาจานครับจาน นี่ จานข้าวได้ ต้มน้ำก็ได้หมดนะครับนี่ ครับชิ้นที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ แหม ขนาดความลึกก็จะต่างกันนะครับความสูงต่ำนะครับดู แต่ตัวนี้ได้กว้างนะครับของทบ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับวัสดุก็เหมือนกันนะครับอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมนะครับเป็นจุดครับ นี่ครับ ต่อไปครับ ถ้วย เห็นไหม เห็นไหมครับขนาดก็ต่างกันนะครับ นี่ ดูครับ ขนาดต่างกันนะครับ อย่างอื่นไม่มีอะไรอันนี้มีรูด้วย รูนี้ใครรู้ช่วยบอกผมหน่อยว่าทำอะไรไว้ เกี่ยวหรืออะไรนะครับนี่ครับอย่างนี้ <laughs> ต่อไปนะครับ ด้านใน นี่ครับด้านใน เห็นไหม อันนี้โอ้โหนี่ อันนี้ผมว่าโอเคกว่านะครับ นี่ครับ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับ หุงข้าวการหุงข้าวตัวนี้จะมีขีดบอกด้วยนะครับนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมขีดกล้องเห็นไหม นี่ครับขีดใส่ข้าวประมาณนี้นะครับ ใส่ข้าวประมาณนี้นะครับน้ำประมาณนี้นะครับ หรือข้าว ประมาณครึ่งน้ำก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ หุงข้าวก็จะมีขีดบอกไว้ให้ด้วยนะครับของทบ นะครับ นี่ เสร็จมาดูของเยอรมันทรงเยอรมัน เยอรมันมีให้มาถึง3ขีดเลยครับ นี่ครับถ้าใครไม่สังเกตนะครับ นี่ขีดนะครับ3ขีดใส่ข้าวใส่น้ำ ตัวนี้ก็จะร้อนไวนะครับ ตัวนี้วัสดุของเขานะร้อนไวมาก ต้มหรือหุงข้าวหรือทำอะไรต้องระวังนะครับ ดูฟืนไฟให้ดีนะให้มันคงที่หรือยังไงนะให้เหมาะสมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อย่างนี้สามารถใส่ที่อบได้นะครับนี่ บางคนไม่รู้นะ นี่เห็นไหม นี่ครับ นี่ครับ อบ นึ่ง หรือ เป็นไมโครเวฟน้อยๆก็ได้นะครับนี่เห็นไหม <laughs> โอเคเลยครับ เนี่ยแต่ตัวนี้ใส่ได้ไหมเดี๋ยวดูดิ ใส่ได้ไหม นี่ใส่ได้นิดนึงครับมันโผล่เห็นไหม อันนี้เป็นของตัวนี้นะครับ นี่นะครับ แต่นี่เข้าไปได้ทั้งอันเลยนะครับ นี่เดี๋ยวใส่ของมันดู เนี่ยได้ประมาณนี้ครับ นะครับ นะครับก็ ลองดูครับชอบตัวไหนชอบทรงทบหรือว่าเยอรมันก็ได้นะครับตามความเหมาะสมหรือชอบ ใช้งานแบบไหนนะครับ ครับรูปลักษณ์รายละเอียดของเขาก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ได้เปรียบเสียเปรียบนิดหน่อยกันไม่เกิน นะครับ แต่ถ้าเป็นผมผมก็จะเลือก เยอรมันครับ ผมจะเลือกเยอรมันครับ เพราะรายละเอียดของเขาจะเยอะกว่านะครับ รายละเอียดของเยอรมันจะเยอะกว่านะครับ นะครับ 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 เนี่ย ครับ ครับ อ่ะ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับรายละเอียดอย่างอื่น นะครับ พี่ๆน้องๆท่านใดที่มีความรู้ที่เกี่ยวกับหม้อสนามหรือรายละเอียด นะครับก็ แลกเปลี่ยน ความคิดเห็น กันได้นะครับ ยินดีน้อมรับฟังเสมอนะครับ ตื้นลึกหนาบางผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่หรอกครับแต่อยากให้พี่ๆน้องๆเห็นในตัวคุณภาพของตัวสินค้านะครับ ครับไม่มากก็น้อยครับได้ดูบางคนก็ไม่เคยเห็นหม้อสนามหน้าตาเป็นไง หม้อเยอรมันเป็นยังไงนะครับ ทรงทวเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะหาไอ้หม้อสนามของรัสเซียมาให้ดูนะครับ ไม่เร็วไม่ช้าก็เร็วนะครับเดี๋ยวลองหาดูก่อนว่า ในทีมงานพวกเพื่อนฝูงทหารนะครับมีไหมก็จะเอามาแชร์เอามาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับถ้าชอบกันก็อย่าลืมทิ้งกันนะครับอย่าข้ามโฆษณานะครับติดตามกันครับผมสวัสดีครับ